เขาขายกันราคานี้หรือว่าเราโง่เองฮึที่เราไปซื้อ โอ้ยเนาะเราก็ไม่คิดว่ามันจะแพงป่านนี้นะคะ เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท เพื่อนๆช่วยเราดูหน่อยนะคะว่าเนี่ยผักกระเฉดเนี่ย ยี่สิบบาทมันสมเหตุสมผลไหม นะคะนี่สินค้าทางการเกษตรของเรามันแพงขนาดนี้แล้วเหรอคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนับยอดให้เพื่อนๆดูนะหนึ่งยอด สองยอดสามยอดสี่ยอด ห้ายอดหกยอด เจ็ดยอดแปดยอดเก้ายอดสิบยอด ผักกระเฉดสิบยอดนะคะ ยี่สิบบาท นะคะ เนี่ยดูสิ หนวดเอ้ยรากเอ้ย แข็งเป็นหัวผีเอ้ยเนี่ยนี่ที่กินได้จริงๆมีอยู่แค่นี้นะคะเนี่ย นี่คือสองบาทนะคะ ที่เหลือทิ้งหมดเลยค่ะกินไม่ได้ แข็งเคี้ยวฟันหักเลยนะคะแบบนี้ สุดยอดมากเลยนะคะ พิกัด ตลาดประจันตคามนะคะร้านแบกระดินนะคะ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะบ่นเลยนะคะแต่เห็นแล้วเหนื่อยใจค่ะ นี่ สองบาท อือหือ โคตรของโคตรแพงเลย เป็นไปได้เป็นไปได้ ปกติแล้วเราก็เคยซื้อแค่กำละสิบบาทนะคะ พอดีเมื่อวานผ่านไปเจอนะคะ ตอนเย็นผ่านไปเจอเออหยิบมาสองกำจ่ายแบงค์ห้าสิบไปโอ้โหแม่ค้าทอนมาสิบบาท อยากจะคืนก็คืนไม่ได้แม่ค้าใส่ถุงมาแล้วโอ้ยไม่รู้จะพูดคำไหน เขาขายกันราคานี้หรือว่าเราโง่เองฮึที่เราไปซื้อ โอ้ยเนาะเราก็ไม่คิดว่ามันจะแพงป่านนี้นะคะ ถ้ามันกินได้ทั้งหมดจะไม่ว่าจะไม่บ่นอะไรสักคำเลยแต่นี่นะ กินได้แค่เนี้ย มันจะไม่บ่นก็ไม่ไม่ไหว ค่าเงินบาทอะไรมันจะ แพงมากขนาดนี้ เดี๋ยวเรา เราจะเอามาแช่น้ำไว้ก่อน นะคะบ้านเพื่อนๆราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะเม้นมานะคะเม้นมาราคามาคุยกันนะคะ ว่าบ้านของเพื่อนๆมีราคาเท่าไหร่กันบ้างหรือว่าราคานี้เหมือนกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็จะมาบ่นให้เพื่อนๆฟังแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ